สบายดีพี่น้องสบายดียามค่ำมืดพี่น้องจ้า
ไอพ่อเอาเงินเอาป้าน่ะเอามาคืนเอาเด้อ
เอาเอาเอา สบายดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อพ่อแม่พี่น้องพี่ป้านาอา กลับจากอ่าปากซองพี่น้องเอ้ยไปค่ำไปมืด สาวอันติดรถสาวซุยไปนำเพิ่นเพิ่น กลับจากปากซองค่ำๆพี่น้องติดรถสาวซุยไปเพิ่นไปส่ง ของให้ลูกชายยายเงิงอยู่คุกนั่นแหละพี่น้อง เลยติดรถเพิ่นเข้าเมื่อ เมืองน้ำเพิ่นไปซื้อของมากินแรงแน่ซื้อผลไม้เมื่อใส่บาตรเมื่อเอิญพี่น้องเอิญวันศีล จนค่ำมืดกลับมาก็ได้ ผัดเอาสองหัว แช่น้ำเกลือก่อน โอ้ ค่ำมืดเปิดตา ลูกชายก็อยากเมื่อบ้านพ่อลูกชาย โอ้เห็ดอะไรเนาะอันนี้ซ่านคือเปื่อนแท้เนาะ พากันเห็ดจังไดอยู่อันนี้ อ้าหมกพริกกับบริตำ ตากอยู่จักแดดได้เนาะ แปดแดดคนละคือ ครัวบ้านๆของเรา กิน วันนี้กินข้าวสวยพอดีแท็กอ่า หุงข้าวเจ้า นี่มาเบิ่งด้วยล่ะ หุงข้าวเจ้าใส่หวดพี่น้องเพิ่นต้มใส่หม้อแกงแล้วแล้วก็มาหนึ่งใส่หวดคือข้าวเหนียวนี่พี่น้องเห็นอยู่ไว้ล่ะ
เห็น
งามพี่น้องจ๋า
ไม่ใช่แม่เอาออกดู
ว่า หม้อหุงข้าวเฮาตายเนาะพี่น้องเนาะ
เอาออกดูมือ
งามบ่ พอดีแท็กเฮ็ดไว้ถ่าพี่น้องไว้หมูเพิ่นก็ซอยไว้ถ่า หมูยังน้อยหนึ่งในตู้ นี่ซอยไว้ถ่า อือหือ มาตำพริกมาบ้านนี่
หันกดมาใส่กล่อง
โอ้ยขออภัยหลายๆท่านผู้ชมเอ้ย ทำบุกบมากาเทียงต่ำ นี่ได้ได้แหละ ผัดใส่กระเทียมกับอัน
อุ้ย
พริกแห้งพี่น้องเอ้ย ครัวบ้านๆของเรา กินข้าวนอนนาพังเสียงแมง จิหลีดแมงซอนห้องท่านผู้ชมเอ๋ย นอนกับแบบบ่ค่อยเปลืองไฟปานใดเด้อพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ค่อยเปิดพัดลมเนาะถ้าอากาศเย็นๆหั้นนะ ถ้ากลางเว้นน่ะสิขึ้นเที่ยงบ่ได้เลยร้อนพี่น้องเอ้ยอยู่ตารางน่ะเย็น โอ้โห อันนี้คือสิพัดพักเนาะพี่น้องเนาะ บริพัดกะเพราเลย อ้าวอ้าวกระเทียม กระเทียมแลน
บ่ได้เอาบ่ใบกะเพรา
ว้ายมาเอาแล้วขอพัดพักเฮ้ยบริพัดกะเพรา ถ้าพัดกะเพราเนี่ยต้องใส่มะถั่ว อืมกินขี้ตีนตัวเองนี่แหละ
เออ
เบิ่งเหือแม่ดู อย่าน้อยลงโขกเด้อ
ย่อยลงมาเฮาบ่กินน้ำเด้อแม่
เห็นบ่
บ่
ไปจักอยากจามอยากไอ ท่านจามเลยน้ำมูกนะพี่น้องเอ้ยไหลลิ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 มาโลด ฮัลโหลยอม แพ้ก็บอกปีกในแพ้แห้ง มันอะไรอย่างล่าง เอาน้ำตาลเอารสดีก่อน ซอสผาเขียวมาทีละ มืดบ่
บ่
มืดแห้งบ่
บ่บ่ได้มืดพอดีพอดี
โอ้ย เหงื่อไหลไข่ย่อย
แม่มันบ่เห็นโตเจ้า
ข้าวเพลนบ่ได้กินเลยมื้อนี้นะไปกินกับปุ้น บ้านสีเขียว
แม่ แม่มันบ่เห็นโตเจ้า
เบิดสองจับ
หอมเด้ หอมแน่แม่
นี่ร้อยนะจับหนึ่งกับเบิดบ่ร้อย
อืม บ่เบิดแล้วเฮ้ยเนาะ
วันเกิด <coughs> ลูกชายผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกพี่น้องเอ้ยเอิ้นขึ้นไปกินข้าวปุ้น
<coughs> อยากจ้ามจ้ามบ่ออก
อะไรใครย่อย เห็นอยู่บ่ล่ะ มาเบิ่งดูนี่
บ่ได้เห็น บ่เห็นเจ้าเห็นแต่แนวกิน
บ่เห็นแม่บ่
บ่
บ่เห็นกระยาหรอ
ตอนนี้เรากำลังสิผัดผักเนาะปะลุง
เออ ล้างผักก่อนแป๊บนึง
และนี่ก็จะคือหน้าตาผักของเราเนาะปะลุง ผักของเราก็สิมีประมาณนี้เนาะเป็นผัดผัก มันบ่แม่นผัดผักกะเพราเนาะ
สองหัวหนึ่งกับปลาไหลไทยบ้านนะ บอกกระทะเพราะมันห้ามเอ้ย ออกมามือนะหมอกกระทะใหญ่ไม่แม่เด้อ นี่บ่ ตัวแม่เคยพัดอะไรตัวหนึ่งนะตัวห้ามนะนะแน่อยู่ในห้างนะ แม่เก็บเขาไว้ในห้างนะ
แม่หาหน้าที่เลยเลย
หาโลด เสียอะไรขย่อยท่านผู้ชมเอ้ย
อายใจ
นี่คือแสบตาแนวนี้ปะ
เหงื่อลายใส่ตาเจ้า
เก่าพัดบริสุนนะพี่น้องมันนี้จะเป็นคือสุนแท้ กินผักละลายพี่น้องเอ้ย
มันชิมมีโปรตีน
จะมีโปรตีน อาหารแรงเกิดพี่น้องเอ้ยโดนๆทีหนึ่งเนาะ สิได้ หุงข้าวแล้วก็ผัดผักบ่แม่นหุงพี่น้องหนึ่ง หนึ่งข้าวเจ้า อุ้ยทานกะขนาดเลย
แล้วตอนนี้หน้าแขวเฮานะมันกำลังคุยเนาะตอนนี้ เฮาก็สิบ่มีแขวหยำเขาอะ
นี่แข่งของเขาอะไร
หน้ามันคุยนะ
เอาไว้ แสบหูแสบตาคล้ายๆ นี่คือแกงผักโอ้ยใครกระบอก มันสีจางๆพี่น้องเลย เอฟ ซี แห่งเป็นห่วงอย่าบ่อยากให้กินเค็ม มันหวานเค็ม
เดี๋ยวจะเปโลตา
โรคอันนี้
แล้วก็ตา
โรคเก่าสิกำเริบอีก
เดี๋ยวเป็นโรคตาตาย
ขอบคุณหลายๆเด้อทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์คำติชม ขอบคุณทุกทุกคนทุกทุกท่าน ที่ติดตามเฮาตลอดมาที่ให้กำลังใจเฮาตลอดมาเนาะ มาพี่น้องอาหารแลงวันนี้ ใส่ไปก็คือน้ำมันหอยน้ำ รสดีพี่น้องเอ้ย ซอสฟ้าเขียวแค่นั้น โอ้ยขึ้นมาหาตักข้าวละแม่พาสิขึ้นมาก็ขึ้นมาละแม่บ่อยากกันบ่ เฮ้ย ขึ้นมาละแม่นั่นแหละ บ่ได้อยากกันบ่ได้นี่นะ ชื่อถ้วยมามา
ใช่จนถ้วยแตกบ่เดี๋ยวนี้
ถ้วยยัง
ช่วยตั้งให้ร้อย
ใส่จนถ้วยแตก อันนี้ไม่ใช่ผัดผัก แล้วก็ไม่ใช่ผัดหมู แกงผัก บ่ได้ใส่น้ำเลยพี่น้องผักมันอยู่น้ำมันอยู่ในผัก
มันมืนเหรอ จะบ่ได้ใส่อีหลีนะแม่
กินแบบประหยัดประหยัดพี่น้องเอ้ย กินแบบอัตคัดอัตโนมัติ นี่ อ่ะ โอเคค่ะ
อาตีจะนับที่ห้าลงบนนอนลาว
มา เบิ่งว่างก็ดูห้ามถ้วยนะ
ทุย
มาค่ะมา โอเคค่ะ
มามาพี่น้อง
มาเด้อป่าลุงกินข้าวนำ
สวัสดีปะ
สบายด
กัน
ลุงี ใส่ซ่อนตัวนี้เด้อตัก
พาดบ่ได้ถ่ายคลิปกินข้าวแลงแต่โดนๆแล้วได้ท่านผู้ชมจ้า
ไม่ได้ขีดคอได้แหละ
มีแต่คลิปอ่าพอดีแท็ก ปลาลุงได้ข่าวเบิ่งอยู่บ่
มามาพี่น้อง
พี่น้องกินข้าว
หมู เราซอยไว้
กินข้าวค่ำน้ำกันพี่น้องไปพังเสียงแมงอีซ่อนแมงจิงหรีดห้องเนาะพี่น้องเนาะ
ตะกี้ขอยบ่สิพัดนะสิพัดกะเพรามันก่อยพัด
แม่
เสร็จเหือก็เด้อเหือร้าย
น้ำ
หน้าตอนนี้เราก็จะอีก
โคมกระต่ายว่าอยู่เงินครัวป่ะ
อย่าง
ห่อนเหลือเกิน
อย่ากินหมูหลายมันสิอ้วน
เจียวกับบ่มาน้องเดี๋ยวทำทำงาน
ห่อนแห้งพี่น้องจ้า
ใช้ใช้ช้อนกลางตัก เด้อจ้า
สบายดีกินแล้วเหรอเกลือ เกลือแมวใส่ยังละบัดนี่
เด้
บาอันเพชร
มาเด้อพี่น้องเลย
อีเหมียวน้อย
อย่าบายแมว
ข้าวว่าจาง
อันอยากกินเข้มร้ายแม่ก็ยังบอกนะ กินจางไว้นะดีแล้ว กินเข้มล้างแผลไต กินจางไว้นั่นแหละ กินจืดๆ
เป็นโรคไตตานะ
อ่อนคักเลย
เพราะ
เขา
มีสิยังอยู่
อืม
ไม่กี่
ย่างย่างปุ่นปุ่น ลุกไปเอา
เก็บเก็บถูกไหม
ข้าวนุ่มเลย
ห่อน
มันก็ได้กินข้าวนุ่มทำนี้เพื่อ นุ่มแข็งอยู่
มันแห้งอยู่เขา
อืม
กินเค็มหลาย
เขาเขาแล้วมาคืนแล้วจะว่าอีเทิงเราท้ายพวก
อืม
<coughs> เจดำเอาเขาแล้วมาคืนพี่น้องหาสอบเพิ่นยืมกิน ยืมกินตอนใดวะตอนใดเฮ้ย
มันหนึ่ง
ฮะ
หนึ่งเก้าหนึ่งสิบ
อืม
ตายตายตาย ตอนนี้เดือนสิบเต็มเต็มบ่
อืม
เหงื่อไหลไข่ย่อยพี่น้องเอ้ยฮ้อน เป็นมือฮ้อนมาเนี่ย อุ้ยแมงไม้
คอยหุงบหลายเด้อมันจะนุ่ม มันหุงหลายมันสิบ่สุก ก็เฮ็ดมัน มันหลายคนแล้วมัน
อันนี้เกือบสุกเลยทานจนเบิด มันขึ้นมาทานใส่
ตามมันผิดบ่แหลก ฝ่าแห้ง
บ่เปิดพัดลมเหรอ
เปิดได้เหรอเปิดไม่เปิดจ้ะ อ่ะเอามาแบบนี้
พัดลมในฮักบ่ได้นะเฮ้ยมันสำในหอดอยู่
อ๋อ
มันสำนั่นหนามันน่ะเงยบ่ได้เลยอัตโนมัติเลยพัดลมกะแบบเสียบแล้วก็แม่นพัดเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีแนวปุ่มกด แล้วก็เงยขึ้นก็บ่ได้
กินธรรมชาติเนาะ ใช่ความเย็นแบบธรรมชาติ ลมพัดมาเย็นสบาย
ก็ตอนพักล่ะ
เอาอยู่
ที่ว่าสิพัดเนื้อบ่
เอาไปตั้งนะเถอะ
อืมแกงแบบอีเมบ้าอ่อนนะเครื่องสมะเขือ กินกับข้าวหุงแซ่บดี
อืมแม่ซื้อมาเสือ เอาเอา อืม เป็นย่อยข้างพี่น้องเอ้ย เหลือจนย่อยข้าง
พวกนี้ขอยเฮ็ดนี่เอ้าไปเจ้า
อืมอยู่เนาะ
ข้าวต้มแล้วก็ ต้มมัน มันเป็นตาเขียดนะมันก็มาหนึ่ง
เมื่อคืนท่านสิท่านสิทอดเอาปลาหมึกมาใส่บาตรนำ ยังจะนอนเลย นอนตื่นสวย นั่นแหละหมู อืม เครื่องคอยถึกหมอกเลยเนาะใครกูอยู่บ่ แห้งอยู่บ่ จากว่าไหนมาเอิญคนนั้น กูยังมัน แซ่บพี่น้องเลย ลาเลยจ้ะพี่น้องสบายดี
สบายดี
พอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้อง